เคยมีผู้กล่าวว่ากินแล้วเหมือนกับระลึกชาติได้ มีผู้ที่ได้ทานพรรณาลอยแก้วคนหนึ่ง ทานแล้วน้ำตาไหล แม่ก็ไม่เข้าใจว่า อารมณ์ความซาบซึ้งของเขาอ่ะ มันเข้าไปอินกับความรู้สึกของเขาในช่วงใดช่วงหนึ่งของชีวิต พิมพัฒน์ศรีตรีกูลนะคะแม่จีค่ะเป็นแม่ครัวแล้วก็ดูแลภาพโดยรวมของอาหารและการแปรรูปของศูนย์ พรรณาจังหวัดนครราชสีมาค่ะ พรรณาลอยแก้วเนี่ยเริ่มจริงๆแล้วเริ่มมาจากการที่เราเห็น วัตถุดิบ หรือผลิตผลที่มันเหลือกินเหลือใช้ที่อยู่ในศูนย์นะคะมีมามากจนเราจะทำยังไงให้มันสามารถแปรรูปไปเป็นอาหารชนิดอื่นได้เป็นการถนอมอาหารด้วยอะไรด้วยผลิตผลที่อยู่ในศูนย์พรรณาทั้งหมดเนี่ยนะคะเรานำมาแปรรูปแล้วเนี่ยเราคิดว่าการที่เราจะต่อยอดการแปรรูปจากการเชื่อมการทำลอยแก้วแล้วเนี่ยเราจะไปทำเป็นอาหารหรือขนมอย่างอื่น ขั้นสูงขึ้นไปอีกได้ไหม เราก็มีทั้ง ตะลิงปิงก็มีมะเฟืองก็มีมะม่วงหาวมะนาวโหมะม่วงเบานะคะมีอีกหลายชนิดเลยค่ะ มันทำให้เราคิดว่าสิ่งเหล่านี้ที่มันมีอยู่แล้วในพื้นที่เนี่ยทำยังไงให้เกิดมาเป็นอาหารที่แบบเป็น signature ของศูนย์เราได้ถ้าพูดถึงบันได9ขั้นเนี่ยพออยู่พอกินพอใช้พอร่มเย็น4บันไดขั้นพื้นฐานที่เรามีแล้วเนี่ยมันจะมีขั้นที่5คือทำบุญขั้นที่6คือทำทาน มันเหลือจากทั้งทำบุญแล้วทำทานแล้วอันที่7ก็คือเราแปรรูปเพื่อเก็บไว้กินในโอกาสต่อๆไปการแปรรูปก็คือ1ในบันได9ขั้นนั้น ที่ทำให้สิ่งที่เราปลูกเองกินเองจนกระทั่งเรามา ทำบุญแล้วเหลือจากทำบุญทำทานแล้วเราก็มาแปรรูป เพื่อให้เกิดอาหารการกินที่ ในบางช่วงของฤดูเราอาจจะไม่มีอาหารชนิดนั้นอยู่ในศูนย์เราแต่ไม่ได้หมายความว่ามันจะหมดไปเลยเราสามารถแปรรูปและเก็บไว้กินในฤดูกาลอื่นๆได้อีก ค่ะเป็นการต่อยอดองค์ความรู้ด้านอาหารซึ่งบางครั้งเราอาจจะใช้ศาสตร์แบบโบราณเข้ามาในการแปรรูป
ค่ะสวัสดีค่ะ ชื่อทวรัตน์คำกลางค่ะ เป็นแม่ครัวแปรรูปอาหารอยู่ที่ศูนย์พรรณาเขาใหญ่จังหวัดนครราชสีมาค่ะ ก็บอกว่ามันอร่อยมากเลยเลยไม่เคยกินแล้วก็เลยไปลองชิมสักครั้งหนึ่งพอเหมือนเรากินเข้าไปแล้วมัน อุ้ยมันว้าวมากเลยแบบเอ้ยไอ้ที่เราทำเราผสมซ้ายผสมขวามาเนี่ยเฮ้ยมันออกรสแบบว่าไม่เคยกินที่ไหนมาก่อนอะ พรรณาลอยแก้วเนี่ยมันเป็นการ สร้างสรรค์แบบเราใช้ใจทำไปเลยนะแต่ละชนิดแต่ละอย่างเพราะว่ามันใช้ความปราณีตของผลไม้ทุกอย่างในการที่เราจะทำการหั่นการ เอาเมล็ดออกการเหมือนดูแลเรื่องถึงความสะอาดเพื่อที่จะให้ ทุกท่านได้ชิมเรื่องพรรณาลอยแก้วเนี่ยมะเฟืองเราจะเลือกผลที่จะมาทำพรรณาลอยแก้วนี่คือเราเลือกจากผลที่ใส เลือกผลที่มันใสกว่าเพื่อนก็คือมันจะแก่มะเฟืองที่มันแก่จัดเราเอาไปลอยแก้วเพราะว่าเราต้องการให้มีความเป็นกลิ่นของมะเฟืองติดอยู่ มันจะเป็นเหลี่ยมนะมะเฟืองแล้วก็จะลบเหลี่ยมเขาออกให้ถึงเนื้อให้มากที่สุด ถ้าเราไม่ลบเหลี่ยมออกเยอะตรงเหลี่ยมมันจะแข็งจะทานไม่อร่อยหั่นมะเฟืองแค่เมล็ดออก เสร็จแล้วแช่น้ำเกลือให้มันมีออกรสเค็มอะค่ะแช่น้ำเกลือทิ้งเอาไว้1คืนแต่ทิ้งเอาไว้1คืนนี่คือเราต้องแช่เอาไว้ในตู้เย็น ถ้าแช่ไว้ข้างนอกอากาศร้อนๆเนี่ยค่ะจะทำให้มีกลิ่น แช่น้ำเกลือเสร็จแล้วเอามาล้างแล้วก็สะเด็ดน้ำให้แห้ง แล้วเราก็เอาใช้เป็นน้ำตาลทรายสีขาวนะคะเพราะว่าใช้น้ำตาลทรายขาวจะทำให้มะเฟืองนั้นใสผิวสวยใส ถ้าเป็นมะม่วงเบานี่ก็คือเราต้องเอามาแช่อิ่ม แช่อิ่ม3วันแล้วก็ถึงได้เอามาปรุงรสได้ มะม่วงหาวเราใช้วิธีการแช่อิ่มค่ะ ขั้นตอนก็เหมือนมะม่วงเบาจะใช้ระยะเวลา3วันขึ้นเหมือนกันค่ะแต่ทุกอย่างต้องเก็บอยู่ในตู้เย็นแล้วก็มะม่วงป่าแต่ละต้นที่เขาออกลูกแต่ละปีจะเยอะมาก คือเราจะเป็นการถนอมอาหารโดยที่เอาเปลือกของเขาอะค่ะ เอามาแช่ฟิตไว้ก่อนนะเพราะว่าเราใช้นานทั้งปี แล้วก็ เอาเปลือกเข้ามาเป็นตัวเชื่อมตัวเด่นของพรรณาลอยแก้วก็คือจะเป็นมะม่วงป่า มะละกอที่เราจะใช้ทำเชื่อมนะคะเราเลือกมะละกอที่มันแต้มสีแต้มสีนี่หมายถึงว่ามะละกอลูกนั้นจะมี สีที่มันพร้อม จะสุกแต่ไม่สุกจะเป็นสีเหลืองแล้วก็มีสีเขียวปนเราเลือกมะละกอเสร็จแล้วเนาะเราก็มาปอกเปลือกแล้วก็หั่นโดยเอาไส้ในออกให้หมดเลยค่ะแล้วก็หั่นเอาแต่เนื้อทำเป็นชิ้นขนาดเล็กๆค่ะเพราะว่า ถ้าใช้ชิ้นใหญ่เกินมันจะดูไม่น่าทาน ตอนเราตักแต่ละอย่างลงไป เราตักโดยปานีตเนาะถ้าเราตักแล้วใส่น้ำเชื่อมลงไปด้วยน้ำเชื่อมมันจะขุ่น
พรรณาลอยแก้วชื่อก็บอกแล้วใช่ไหมคะว่าเป็น ลอยแก้วของศูนย์พรรณา ทีนี้ถ้าคุณอยู่ในที่บ้านคุณภูมิสังคมคุณภูมิอากาศคุณ ผลไม้ที่คุณปลูกอาจจะไม่ใช่เหมือนที่พรรณาปลูกคุณปลูกอะไรคุณทำแบบนั้น คุณมีอะไรที่อยู่ในบ้านในสวน เอามาแปรรูปมาเปลี่ยนและปรับใช้อาหารไม่มีคำว่า ข้อจำกัดหรือสูตรที่ตายตัว สิ่งหนึ่งก็คือว่าถ้าคุณกินแล้วว่ามันใช่มันก็คือใช่
ก็ไม่ได้อยากให้เขามานึกถึงเบื้องหลังการทำเท่าไหร่หรอกเพราะว่าบางทีบางอย่างอ่ะ อยากให้เห็นคุณค่าของผลไม้ที่อยู่ในสวนที่อยู่ ในสวนของเราเองอะเนาะไม่ได้คิดว่าจะเป็นแค่พรรณาที่อยู่ที่สวนพรรณานะผลไม้ที่เราปลูกทุกต้นอะถ้าเราเลือกผลไม้นำมาแปรรูปอะ เราหาจุดที่มันลงตัว แล้วคุณจะได้ พรรณาลอยแก้วได้ความอร่อย เป็นผลไม้ที่รวมกันแล้วอร่อยที่สุด